ทำทานอย่างไรถึงจะได้บุญมาก มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน การทำทานที่จะทำให้ได้บุญมาก มีองค์ประกอบ3อย่างดังนี้ 1. วัตถุทานต้องบริสุทธิ์ สิ่งที่เราจะนำไปทำทาน ถวายทาน จะต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสม ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปลักขโมย หรือได้มาจากการประกอบอาชีพที่ไม่สุจริต เช่นเอาเงินจากการขายยาเสพติดมาทำบุญเป็นต้น 2. เจตนาต้องบริสุทธิ์ เจตนาในการทำทานของเราต้องบริสุทธิ์ ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง เช่นทำทานเพื่อหวังเอาหน้า หรือหวังผลประโยชน์อื่น 3. บุคคลต้องบริสุทธิ์ บุคคลในที่นี้หมายถึงทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้ก็คือตัวของเรา ยิ่งมีความบริสุทธิ์มากก็จะได้บุญมาก จึงมีประเพณีการให้ศีลและรับศีล และการให้นั่งสมาธิก่อนทำทาน ส่วนผู้รับยิ่งมีความบริสุทธิ์มาก ก็จะได้บุญมาก เช่นการถวายทานแด่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานแด่บุคคลทั่วไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ทำให้พวกเราได้เข้าใจว่าทำทานอย่างไรถึงจะได้บุญมาก ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร